ค่ะ สวัสดีค่ะ จำหน้าจำตากันได้เนาะ วันนี้นะคะฝนจะมาบอกผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้กำจัดเห็บหมัดนะคะ มีทั้งแบบฉีดนะคะ แล้วก็แบบหยอดนะคะ ทางบ้านเราเฮงเราใช้กันเป็นประจำนะคะ ใช้กันทุกๆเดือน นะคะ ผลิตภัณฑ์ดีคุณภาพดีนะคะ เราก็เลยมารีวิวสินค้าให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเรามารีวิวให้เขาแล้วคุณภาพของสินค้าตัวนี้มันไม่ดีนะ มันดีมาก มันดีจริงๆ ดีจริงได้แบบดีจริงฝนต้องมาบอกต่อนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยโอเคมาก จากตัวอื่นๆที่ลองใช้มาดูนะคะ กับตัวที่ใช้ล่าสุดตอนนี้ ซึ่งใช้มาประมาณ6หลอดแล้ว นะคะ ทดลองกับสุนัขที่บ้านนะคะ เพราะว่าฝนเลี้ยงลูกชิสุนะคะ พวก ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลองไปหยอดดูลองใช้ดูนะคะ ประมาณ 7-8 ตัวผลตอบรับมาคือค่อนข้างที่แบบ พอใจมากๆ โอเคมากๆ แบบมันสุดๆมันสุดยอดจริงๆ ก็เลยได้มาขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็น ฟอนต์การ์ดพาสนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ตัวใหม่ที่กำลังมาแรงนะคะ แล้วก็จดทะเบียนอย.ครบนะคะ ปลอดภัยหายห่วงนะคะ เรื่องอย.เรื่องทะเบียนมีครบนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาบอกว่ากล่องนึงกล่องนี้นะคะ จะมีอยู่ที่ 2 โลถึง 10 โล นี่ ตัวนี้นะคะ 2 โลถึง 10 โลนะคะ หยอดนะคะนี่กล่องก็จะเป็นกล่องข้างในจะเป็นแบบนี้ นี่ มองเห็นไหม นะคะ กล่องข้างในจะเป็นแบบนี้ แกะออกมาแล้วก็หยอดบน หลังน้องนะคะ หยอดให้หมดเลยนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ หรือว่าอันหนึ่งเนี่ย หยอดต่อ1ตัวนะคะ เดือนละ1ครั้ง ใช้ดีจริงๆ เมื่อวานเพิ่งหยอดลูกสาวไปนะคะ ผลปรากฏว่าวันนี้แห้งตายร่วงตายหมดเลยทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ มันกำจัดได้ทั้งแบบหมัด ไข่หมัดตัวอ่อนของหมัด ตั้งแต่รากโคนของมันเลย มันดีจริงๆอ่ะนะใครสนใจหรือใครจะสั่งซื้อนะคะทักแชทมาเลยนะคะ พร้อมส่ง EMS เนาะ EMS ก็30 บาทขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าหลายๆกล่องน้ำหนักหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ 50-60 บาทนะคะ แต่กล่องหนึ่งก็จะอยู่ที่ 40 บาทนะคะ ส่ง EMS พร้อมส่งนะคะ สินค้าพร้อมส่งคุณภาพดีๆแบบนี้หาได้น้อย ใครสนใจรีบทักแชทมานะคะ ของมีจำนวนจำกัดนะ มีไม่มากนะคะ สนใจไงก็ทักแชทหรือโทรสอบถามทางบ้านด็อกเฮงๆนะคะจำหน่ายลูกชิสุแท้ 100% นะคะ ทั้งทางเพจและทางเฟซเรายินดีให้บริการค่ะ วันนี้เราก็มารีวิวเสร็จละ ใครสนใจรีบทักแชทกันเข้ามาเลยนะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ